店長パーク。
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมในตา Watsho กับเกม GranblueFantasy ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับตัวละครน้องไก่คริสต์มาสนะครับผมเป็นตัวละครคริสต์มาสที่เพิ่งมาปีที่แล้วนั่นเองนะครับผม มาเรามาดูความสามารถของน้องไก่กันหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มตั้งแต่ท่า ที่1นั่นเองนะครับผม ท่าที่1นะครับผมก็คือจะยิง damage แสงใส่ศัตรูแล้วศัตรูจะติดสถานะ Henpecked นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า hit number จะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่กดใช้นะครับผมสูงสุดคือ 5 ครั้งนั่นเองนะครับผม มาเรามากดดูกันก่อนแล้วกันนะครับผม
聖夜のお邪魔ですよ。
อันนี้คือครั้งที่1นะครับจะเป็น skill ปกติออกไปนะครับผม แล้วก็จะลดแค่ครั้งเดียวด้วยนะอันนี้ก็คือ buff ตัวเนี้ย ไม่สิต้องเรียกว่า debuff นะครับก็คือทำให้ศัตรูโจมตีลดลงแล้วไม่สามารถรีมูฟได้แล้วก็ทุกๆครั้งที่ยิง damage ธาตุแสงครบ 12 ล้าน damage นะครับผมจะมี damage แบบเขาเรียก true damage แล้วกันเป็นตัวเลขขาวนะ ใส่ศัตรูแล้วก็จะ remove buff ศัตรูอีก1 buff ด้วยนั่นเองนะครับผม และนี่เขาจะบอกไว้ด้วยนะว่าตอนนี้เราขาด damage อีกเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม
Okay.
กว่าจะถึงจุดนั้นเราก็มาลองที่เป็น ท่าที่1ที่เขาบอกมีแต่ละขั้นเอาแล้วกันนะอันนี้คือขั้นที่1ครั้งแรกเดี๋ยวเรามาดูขั้นที่2ก่อนแล้วกันนะครับผม เราจะตัดมาที่ครั้งที่2นั่นเองนะเพราะฉะนั้นมันน่าจะยิง2ฮิตถูกไหมเพราะเขาบอกมันจะขึ้นตามจำนวนที่ cast นั่นเองนะครับ
聖夜のお邪魔ですよ。
เห็นไหมครับ ก็จะเป็น2ฮิตเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู ครั้งที่5เลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมอันนี้เราจะตัดมาน่าจะเป็นครั้งที่4นะครับแต่ว่าเห็น turn ไหมครับผมตอนนี้ turn เปลี่ยนเป็น13นะครับเพราะฉะนั้น skill support นะครับผมก็คือจะมีเอฟเฟกต์มากขึ้น เขาเลยนะสามารถ ใช้ skill ซ้ำได้เมื่อผ่าน turn ที่10ไปแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นกลายว่าเราจะยิงครั้งที่4และครั้งที่5ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับผม มาแล้วเราจะกดไปเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามาแวะดูกันนิดหนึ่งนะไหนๆก็มาแล้วนะครับผมตอนนี้ยังขาด damage อยู่ประมาณ8 ล้านนะครับผม
聖夜のお邪魔ですよ。
แล้วเราจะสามารถ recast อีกทีหนึ่งนะครับผม
聖夜のお邪魔ですよ。
และฮิตก็จะอยู่ที่ประมาณ5ฮิตนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าใน turn เมื่อกี้น้องไก่ยิง skill damage ไปประมาณ10ฮิตนั่นเองนะครับผมแต่นี่คือ damage ยังไม่ถึงนะครับ ขาดไปอีก3ล้านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ skill ยิงครบแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับเราก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรากดไปจะมี damage 2ครั้งซึ่งครั้งหนึ่งได้ประมาณ2ล้านคราวนี้ก็น่าจะติด stat พิเศษของน้องไก่นั่นเองนะครับผม
聖夜のお邪魔ですよ。
3 ล้านกว่าเห็นไหมครับ จะมี damage ที่เป็น damage ธาตุ ไร้ธาตุมาโจมตีใส่ศัตรูพร้อมรีมูฟ buff ของศัตรูนะครับ แต่เพิ่นในตัวนี้ไม่มี buff ให้ดูเราก็จะไม่เห็น แต่เราก็สามารถยิงซ้ำได้ทีหนึ่งกันแต่อย่างที่บอกครับมันก็คือ
聖夜のお邪魔ですよ。
3 ล้าน เพราะฉะนั้นเราต้องกดเก็บ stack ให้ครบอีก 12 ล้านนั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ที่ 1 นะครับผม และเราจะมาอยู่ที่ skill ที่ 2 นั่นเองนะครับผม skill ที่ 2 ก็คือเป็นการยิง light damage ใส่ศัตรูทุกตัวแล้วก็จะทำให้ศัตรูHit to Dark Attack คือทำให้พลังโจมตีธาตุมืดลดลง และก็ Defense ธาตุแสงลดลง 25%นั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill นี้ จะมีการ cast ถึงประมาณ 3 ครั้งก็คือครั้งแรกจะมีแค่นี้ ครั้งที่ 2 จะเพิ่มตัว debuff มากขึ้นนั่นคือลด double และ triple attack นั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าเกิดกดครั้งที่ 3 skill นี้จะมีความสามารถในการ delay นั่นเองนะครับผม มาเรามาดูก่อนกดครั้งที่ 1 นะครับ
弱点見つけちゃいました。
เห็นไหมครับก็จะมีตัว debuff ตรงนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 กันหน่อยแล้วกันนั้น
見ててくださいね。
อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 2 นะครับผม
弱点見つけちゃいました。
เห็นไหมครับจะเพิ่มตัว debuff เพิ่มมาอีก 2 อันก็คือ double และ triple ส่วนต่อไปก็จะเป็นอันสุดท้ายคือครั้งที่ 3 นั่นเองนะครับผม
メリクリー。
และคราวนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นจะมี delay นะ และนี่คือเราเกิน turn ที่ 10 ไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น skill นี้ก็จะสามารถยิงได้ 2 ครั้งนั่นเองนะครับผม
弱点見つけちゃいました。
เห็นไหมครับ จะมีขึ้นคำว่า delay เพิ่มขึ้นมา แล้วเรายังกดได้อีกครั้งหนึ่งเพราะอย่างที่บอกไปครับว่า support skill เขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่ turn ที่ 10 ก็จะสามารถ recast skill ได้นั่นเอง
弱点見つけちゃいました。
เท่ากับว่าถ้าเกิดผ่าน turn 10 ขึ้นเป็นต้นไป ทุกครั้งที่น้องไก่ยิงท่า2จะสามารถ delay ได้ถึง 2 ครั้งนั่นเองนะครับผม และคราวนี้เราจะมาที่ skill สุดท้ายนะครับผม skill ที่ 3 นั่นเองนะครับผม ก็คือตัวน้องไก่เนี่ยจะมีความสามารถในเขาเรียกเป็นการ buff ให้ปาร์ตี้นะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับสำหรับท่านี้ และเมื่อใช้ skill นี้แล้วนะครับ ตัวละครตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุแสง 50 Def เพิ่มขึ้นอีก 100%แล้วก็ 10% Damage Cap Up 30% Dot Rate Up นะครับผม แล้วก็จะมี 4 hit 100 light damage ใส่ศัตรูเมื่อหลบได้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้น ก็จะใส่ก่อนใส่ buff เรามาดูกันดีกว่าว่าตีแรงขึ้นแค่ไหนนะ เราจะใส่ที่เน้นไปที่น้องไก่แล้วกันนะครับผม ประมาณ 27 นะครับผม 27เรามาใส่ buff ดู
どうぞ、プレゼントです。
メリクリー。
เป็น 29 ถึง 32 นั่นเองนะครับผม
聖夜の安全のため、
ก็จะเห็นได้ว่า
ご覚悟です。
ถ้าแสงพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นอย่างที่เขาบอกจริงๆนะครับผม ส่วนอันนี้จะมีอีก skill หนึ่งก็คือการที่เรากดซ้ำ จะกลายเป็นการ heal แล้วก็สามารถเคลียร์ debuff ทั้งหมดในตัวนั่นเองนะครับผม และยังมีความสามารถพิเศษแถมของ Mother Hen Beast ด้วยนะครับผม ถ้า Mother Hen Beast มีอยู่เนี่ย อันนี้จะไปถือว่าเป็น Support Skill นะ ก็คือ ทีมเราคนไหนที่มี Mother Hen Beast อยู่ จะเวลาใช้ท่าไม้ตายจะได้ heal เพิ่มขึ้นมา 1,000 นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะ remove debuff ของตัวละครตัวนั้นไป 1 อันนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้เรามาที่ตอนที่ น้องไก่จะใช้ไม้ตายแล้วกันนะครับผม เราจะได้รู้ว่ามันฮิวขึ้น 1,000 จริงหรือไม่ แล้วก็จะแถมไปด้วยกับท่าไม้ตายของน้องไก่นะครับผม ซึ่งท่าไม้ตายของน้องไก่นั้นก็คือเพื่อเป็นพลังโจมตีใส่ศัตรูนะครับผม แล้วทั้งปาร์ตี้จะได้ strength ก็คือเลือดเยอะตีแรงนะครับผม แล้วก็จะมี shield อีก 1,000 นั่นเองนะครับผม มาเรามาดูกันดีกว่านะ ไม้ตาย
夜空を華麗に飛んでみせます。店長航空。
เห็นครับไม้ตายงดงามหยดย้อยนะครับผม น่ารักมากนะสำหรับท่าไม้ตายของน้องไก่เวอร์ชันคริสต์มาสนะครับผม เราก็เห็นแล้วครับเราจะมี buff ขึ้นมานั่นก็คือไอ้ตัวนี้ ก็คือเพิ่ม strength เห็นไหมครับ มีเพิ่ม strength แล้วก็จะมี shield นั่นเองนะครับผม แล้วก็ heal ไปอีกนิดนึง แต่เรายังไม่หมดนะ เดี๋ยวเรารอ skill ที่ 3 อีกรอบนะครับผม เพราะว่า skill นี้เวลาใช้ซ้ำมันจะมี buff พิเศษเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เราจะเป็นท่าที่ 3 อีกรอบนึงนะ แต่เผอิญตอนนี้มัน turn ที่ 10 พอดีนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น turn ที่ 10 เท่ากับว่าท่าที่ 3 ของน้องไก่จะสามารถกดใช้ย้ำๆได้ 2 ครั้งนั่นเองนะ เรามาใช้ดูเลยกัน ในเมื่อน้องไก่มีแล้วเราจะปล่อยไป เราจะมาใส่ที่ตัวละครดันโจหรือตัวละครหลักเรานั่นเองนะครับผม กดครั้งที่ 1
どうぞ、プレゼントです。
เราก็จะได้ buff ไปด้วยใช่ไหมครับผม เห็นไหม turn ที่ 10 ใช้ได้ 2 ครั้ง เราก็สามารถ heal ได้เลย turn นี้
どうぞ、プレゼントです。
นะ 9,400 แต่คือนั่นคือเลือดทั้งหมดแล้ว เพราะมันเต็มเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ เป็นการ heal ที่แรงมากแล้วจริงๆ ถ้าเรามีติด debuff อะไรอยู่ มันสามารถเคลียร์ออกทั้งหมดได้นั่นเองนะครับผม ก็ต้องเป็นเฉพาะ debuff ที่เคลียร์ได้นะ อันไหนที่ไม่สามารถ remove ได้ก็จะไม่สามารถ remove ได้นะครับผม เอาละครับผม ถัดมาเรามา support skill อีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดไปนั่นเองนะครับผม เมื่อ มาเขาเรียกอะไรนะ เมื่อศัตรูใช้ท่าไม้ตายนะครับ จะลด skill cooldown ของมาฮิระไป 1 turn นั่นเองนะครับผม ทุก skill เพราะฉะนั้นเราผมจะกดใช้ทุก skill ไปเลยนะครับผม
聖夜のお邪魔ですよ。
点見つけちゃいました。どうぞ、プレゼントです。
เราก็เห็นตัวเลขแล้วครับก็คือ turn 5 6 10 นะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้ามันลด cooldown ไป 1 แล้วผ่านอีก turn เท่ากับว่าเราต้องลด 2 เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเหลือ 5 4 8 นะครับผมเรามาดูกัน
見ててくださいね。
โอเคขอนะครับไม่ใช่ 5 4 8 ต้องเป็น 3 4 8 นะครับผมเห็นไหมครับจะลบอีกอย่าง 2 4 8 โอเคก็จะประมาณนี้นะทำให้มาฮิระสามารถใช้ท่าได้เร็วขึ้นทุกครั้งที่บอสใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นศัตรูยิ่งหลายตัวมี trigger มากเท่าไหร่มาฮิระก็จะยิ่ง cooldown เร็วขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผม และแน่นอนครับวิธีเล่นของน้องไก่นั้นก็คือเป็นไปได้นะครับผมพยายามสร้างทีมที่มี skill ยิงนั่นเองนะครับผมอย่างตัวหลักที่มี skill ยิงก็คือจ็อบโรบินฮูดนะครับผมจะมี skill ยิง2ท่านะครับผมเราสามารถ รี cooldown skill อีก2ท่าสามารถยิงต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมี EO Grand นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวละครที่สามารถยิง skill damage ได้รุนแรงมากนะครับเมื่อเก็บเกจ และเก็บกด buff ของเขาเขาจะยิงได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนมิสเตอร์ล่านี่ก็จะมี skill ยิง2ท่าเพราะฉะนั้นทำให้ช่วยในการเก็บ stack ของน้องไก่ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม และโดยปกตินะครับเวลาผมเล่นผมก็จะเอา skill เนี้ยเอาไปให้กับตัวละครที่อยากให้ที่สุดก็พวกที่มี skill ยิงใช่ไหมครับเพราะว่าตัวละครเขาเพิ่ม cap damage ด้วยแล้วก็เพิ่ม damage โจมตีเพิ่มอีก 50% นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็จะ ใส่ skill ใส่ศัตรูกันแล้วกันก็คือท่าที่1จำไว้ครับทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มยิง skill เราต้อง ใส่ debuff ของท่าที่1น้องไก่ให้เสร็จก่อนนั่นเองนะครับผม
今夜のお邪魔ですよ。
Okay.
แล้วเราก็จะได้ stat ตัวนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นหลังจากตัว stat ตัวนี้ขึ้นปุ๊บเราค่อยไปใส่ท่าอื่นของน้องไก่นั่นเองนะครับผม
弱点見つけちゃいました。
แล้วอย่างนี้คือก็ buff ให้ตัวที่เราอยากได้ที่สุดอะไรอย่างนี้
どうぞ、プレゼントです。
แล้วเราดูให้ดีหน่อย
見ててくださいね。
นี่ EO สามารถยิงได้แรงแค่ไหนเรามาดูกัน
充実、元気いっぱい、みんなの笑顔のために、レディの力を思い知れ。
ครับก็ประมาณ5ล้านต่อชุดหนึ่งเอง แล้วก็จริงๆ EO มันจะมีตัว buff พิเศษขึ้นมาทำให้ทุกครั้งที่ทีมเรากด skill เนี่ย มันจะมีการยิง skill พิเศษออกมาโดยเรื่อยๆนะครับผมทุกครั้งที่เรากด skill เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตัดเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันเพื่อให้เห็นจุดตรงที่ผมว่านะครับผม เรามาจุดที่เราพูดกันหน่อยแล้วกันนะสักนิดนึงอย่างที่บอกไว้นะก็ของ EO จะมี skill ที่ท่าที่4นะครับที่จะเก็บ buff ทั้ง3กลายเป็น stat พิเศษนะครับผม
行くよ。
頑張って。
เห็นไหมครับ มันจะมี staff ตัวนี้ขึ้นมา เขาจะบอกว่าทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับ เมื่อครบ 4 ก็คือยิงครั้งที่ 5 ไปแล้ว at level 4 จะ reset staff ทั้งหมด เพราะงั้นเราไปกดการกด skill ด้วยการกดท่า 3 ด้วยนะ เพราะว่า skill ที่ 1 ของ EO จะยิงแรงขึ้นต่อเมื่อ buff ตัวนี้เยอะนั่นเอง และ buff ตัวนี้ก็จะกินเกจ
魔力充実、
ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผม
元気いっぱい。
คราวนี้เราก็จะ buff ตัวที่1เราคราวนี้เรามีตัวยิง skill เราก็ใช้ skill ไปเลยในจังหวะนี้
優しくはできないから。
คือจริงๆมันไม่จำเป็นต้อง skill ที่ยิงนะ มันคือการกดใช้ skill ท่านี้เป็นท่า defense ตอนนี้ buff อยู่ที่ 2 ใช่ไหมเรามากด
つまみ食いは一つまでね。
เห็นไหมก็ขึ้นเป็น 3 อยู่ดีนะครับผม
愛情たっぷり込めました。
อันนี้ 4 แล้วเห็นไหม buff ต้องมาครั้งที่ 5 เพราะงั้นจริงๆเราไม่จำเป็นต้องกด skill ยิงก็ได้ กดอะไรไปก็ได้สักอัน
レディーの力を
นะ EO จะยิง skill แถมให้ฟรีๆเลยเห็นไหมได้
思い知
5 ล้าน มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับสำหรับตัว EO ที่สามารถช่วยเก็บ stat ให้น้องไก่ได้อย่างรวดเร็วนะครับผม จริงๆอย่าง ตัวนี้ก็ช่วยได้นะ อย่างโรบินฮูดก็คือเราจะกด skill 1 skill 2ได้คิดที่2ใช่ไหม อันนี้ก็3 4แล้วต่อไปก็จะเป็น 5 นะครับผม
レディーの力を
นะครับ ก็จะยิงซ้ำอีกแล้วเพราะฉะนั้นทีมเราถ้าเกิดยิ่งกด
思い知れ。
skill เยอะเท่าไหร่ ตัว EO เองก็จะสามารถยิง skill แถมได้มากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ตัว skill แถมก็จะไปบวกให้กับน้องไก่ยิง skill ซ้ำอีก1ทีนั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้แบบคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับน้องไก่ เอาละครับ อันนี้เราจะมาดูอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คืออาวุธของน้องไก่ ซึ่งอันนี้มันจะสามารถเป็น4ดาวได้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะมีแค่ไม่มีสักดาวเลยนะ เราจะเห็น skill ได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นผมจะตัดไปที่หน้าเกมของ Granblue GBF Wiki นั่นเองนะครับ จะมีข้อมูลตรงจุดนี้ให้นั่นเองนะครับผม นั่นก็คือตอนที่ คาถาตัวนี้เป็น4ดาวนะครับผม ก็คือจริงๆจะมีโบนัส light damage แถมด้วยนะครับ dot all attack form ศัตรูนั่นเองนะครับทำให้น่าจะทำให้รอดจาก และคราวนี้เราก็จะตัดมาที่หน้าของGBF Wiki นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวอาวุธเนี่ย จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นตอนเป็นสีดาวนั่นก็คือท่าไม้ตายนะ อันนี้คือท่าไม้ตายคือมีโบนัส light damage ให้ แล้วก็จะมี ความสามารถในการหลบการโจมตีของศัตรู1ครั้งนะครับผม ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลงท่าหลบปกติหรือเป็นอะไรโล่สีส้มนั่นเองนะครับผม ส่วนไปก็ skill อันที่1นะครับ แน่นอนครับ Big Boost to Light Attack นั่นเองนะ เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสง ส่วนอันถัดมาเป็น Golden Art นั่นคือ skill พิเศษนั่นคือ Boost to Light Ally Skill Damage Cap นะครับผม คือเพิ่ม cap ในการยิง skill นะครับ และอันสุดท้ายเมื่อเป็นเลเวล 120 เมื่อเป็นอาวุธหลักนะครับผม เฉพาะตัวละครหลัก 4 hit 80% Light Damage ใส่ศัตรูนั่นเองนะครับผม อันนี้คือ to random ใส่ศัตรู to end of turn if no damage when be taken ก็คือ และส่วนอันสุดท้ายที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนเลเวล 120 ก็คือ เมื่อเราไม่หมายถึงตัวเอกนะ เมื่อเราหมายถึงตัวเอกที่ไม่ได้รับการโจมตีจากศัตรูเลยหรือไม่ได้รับ damage นะครับผม จะทำการยิง skill 4 ฮิตธาตุแสงใส่ศัตรูก็จะเป็นตัวช่วยในการเก็บ stack ของท่าที่ 1 ของมาฮิระเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็อันนี้เขาจะบอกมานะครับว่าไอ้ Golden Art เนี่ย skill level อ่ะถ้าเมื่อ 15 นะครับผม จะได้ 15% boost to skill damage cap นั่นเองนะครับผม แล้วจริงๆ อย่างอันนี้เขาจะบอกเลยว่าจริงๆ stack ไอ้พวกนี้มันจะสามารถใช้กับ Ultima Weapon ที่มีเพิ่มในความสามารถใน Damage Cap ได้นั่นเองนะครับผม เอาละครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของน้องไก่นั่นเองนะครับ มากิระคริสต์มาสนะครับผม ได้คะแนนจากเกมวิสไป 9.7 นะครับผม ส่วนความเหมาะสมในการเล่นแบบ 1 turn 2 turn เนี่ยจะได้แค่ rank A นะครับผม เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ skill ของน้องไก่ต้องรอ turn ที่ 10 ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับก็สัตว์ถัดไปก็จะเป็นแบบ Full Auto นะครับ ก็ได้ rank อยู่ที่ S นะครับ เพราะว่ามี skill ที่ใช้งานได้กับ Full Auto ก็คือท่า 1 และท่า 2 นะครับผมส่วนท่าที่ 3 เขาจะไม่ทำให้นะ เพราะว่ามันเป็น skill ที่เราต้องเลือกเป้าหมายนั่นเองนะ ก็ทำให้ขาดทุนตรงนี้ไปแต่แค่ skill 1 กับ skill ที่ 2 ที่มีอยู่ในการ Full Auto ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับผมอย่างที่รู้กันก็คือมี damage แล้วก็ลด dark อะไรลด defense ลด attack ลดพลังโจความที่โจมตีต่อเนื่อง แล้วก็มี delay ด้วยของพวกนี้ทั้งหมดจะเป็นตัวช่วยของน้องไก่อยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเลยเหมาะสมกับ Full Auto ได้ระดับหนึ่งก็คือ S นั่นเองนะครับผม ถ้าท่าที่ 3 มันอัตโนมัติกว่านี้นี่สงสัยจะเป็น SS เลยละมั้งส่วนอันสุดท้ายครับผมก็คือใช้สู้กับบอสพวกระดับยากมาก ๆ ขึ้นไปนะก็ได้อยู่ที่ S เพราะว่าด้วย skill ของน้องไก่ที่มีอยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่แค่ข้อเสียอย่างเดียวที่ผมรู้สึกก็คือใช้เวลาในการประโชว์ประสิทธิภาพที่เต็มที่คือต้องรอ 10 turn นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง turn แรกๆสำหรับผมก็น้องไก่จะแบบแสดงประสิทธิภาพไม่เต็มที่ แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ซะเลยทีเดียวนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลข้อใดให้ผิดพลาดก็ต้องฝากขอไว้และฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยครับผมว่าพลาดตรงไหนไปบ้าง หรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีตัวละครตัวนี้มีเทคนิคในการใช้น้องอย่างคุ้มค่านะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนั่นเองนะอาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้ามีคนใช้ได้เต็มที่ยิ่งกว่านี้ก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมเพื่อนๆจะได้รู้ว่าน้องไก่นั้นดียังไงนะครับผม และที่สำคัญสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อกำลังใจในการทำคลิปเกม GranBlueFantasy กันต่อไปนะครับผมแล้วไปเจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย